ลิ่ว-ชาของเราเกิดจากตัวผมชื่นชอบดื่มชานม แล้วก็ชอบทำธุรกิจเปิดสาขาแรกที่บางเขน พอเปิดร้านที่บางเขนเราก็ได้มีโอกาสได้ออกรายการ Shark Tank ซีซั่น2จากการออกรายการ Shark Tank ซีซั่น2ก็ทำให้เราเป็นที่รู้จักในระดับหนึ่ง แต่หลังจากนี้เราจะมีการปรับปรุงไปอีกระดับหนึ่ง ซึ่งคือ Liu-Cha X Liu-Cha X ของเรานะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราจะไปเยี่ยมแต่ละสาขามากขึ้น เพื่อไปรับฟังความคิดเห็นของแต่ละสาขา รับฟังผู้บริโภคในแต่ละพื้นที่ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาให้มีมาตรฐานยิ่งขึ้น ลิ่ว-ชาของเราจะมีกิจกรรมดีๆ ที่มอบให้แต่ละสาขามากขึ้น
แจ็คพอตแตกอีกแล้ว
ได้เงิน100 บาทจะวางแผนการลงทุนยังไงกับเงินส่วนนี้
เท่านั้นยังไม่พอเราจะมีกิจกรรมระหว่างแฟรนไชส์ร่วมกับทางสาขามอบให้ลูกค้าที่อุดหนุนแต่ละสาขาของทางลิ่ว-ชา
ทุกๆแก้วที่ซื้อไปก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลใหญ่กับการเป็นเจ้าของสาขาแฟรนไชส์ Liu-Cha ที่มีมูลค่ากว่า 69,000 บาท
ซึ่ง กิจกรรมพวกนี้ทางแฟรนไชส์จะเป็นคน support ให้และดูแลลูกค้าตั้งแต่กระบวนการแรกจนกระบวนการสุดท้ายในการแจกของรางวัล เท่านั้นยังไม่พอการสั่งของจะมีการปรับปรุงให้มีการ real time มากขึ้นแฟรนไชส์ซีที่กดสั่งซื้อก็สามารถดูรายการที่สั่งซื้อสถานะจัดส่งได้ ดูยอดสั่งซื้อย้อนหลังได้ แล้วยังมีคะแนนสะสมแต้มเอาไว้แลกของรางวัลต่างๆ โดยที่จะไม่มีการใช้บัตรสะสมแต้มแล้วจะเป็นระบบออนไลน์ 100% โดยใช้ระบบ CRM เข้ามาช่วย นอกจากระบบ CRM ที่ทางลิ่ว-ชาเตรียมแล้ว การพัฒนาของ Liu-Cha ก็ยังไม่หยุดนิ่ง โดยทาง Liu-Cha จะเข้าเป็นส่วนหนึ่งในแพลตฟอร์ม Blue Card เราจะเป็น partner กับทาง OR หรือทางปตทนะครับ เพื่อให้สาวก Liu-Cha เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าร่วมกิจกรรมแลกของรางวัล ส่วนลดต่างๆ สะสมแต้ม เติมน้ำมัน จับจ่ายใช้สอย Liu-Cha จะเป็นส่วนหนึ่งในแอปพลิเคชันนั้น ซึ่งอยากให้ผู้บริโภคหรือลูกค้าที่เป็นสาวก Liu-Cha คอยติดตามการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ต่อจากนี้ไป Liu-Cha X จะเป็นมากกว่าการขายแฟรนไชส์เราจะมอบกิจกรรมดีๆ การจัดการดีๆ การร่วมสนุกกับลูกค้า โดยที่เราไม่เอาเปรียบผู้บริโภค เพราะผู้บริโภคคือส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ สุดท้ายนี้เราก็หวังว่าอยากให้ทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการปรับเปลี่ยน Liu-Cha ไปสู่ Liu-Cha X